ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายรักที่ว่าด้วยความอาฆาตพยาบาท จะบทประพันธ์ของ จันทริกาเธอโตมาพร้อมความอาฆาตพยาบาท ด้วยที่พ่อแม่ของเธอ ถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา แล้วบังเอิญว่า เพื่อนชายที่เธอคบหาอยู่นั้น เข้าใจว่าเป็นลูกศัตรู เธอจะล้างแค้นได้หรือไม่ เธอกับลูกศัตรูคนนั้น จะลงเอยกันได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ศัตรูผู้หมายรัก
มีเด็กๆเยอะไหมจ๊ะยาย
เยอะสิวะ ห้องหนึ่งมีเป็นสิบสิบคนแน่ มีข้าวให้กิน มีนมให้กิน มีขนมให้กิน แล้วก็มีที่นอนให้นอนตอนบ่ายด้วยนะโว้ย
ที่นอนเป็นยังไงจ๊ะยาย ใช่ที่นอนไม้ไผ่อย่างบ้านยายไหมจ๊ะ
โอ้ย โรงเรียนอนุบาลน่ะเขาไม่ใช้ที่นอนไม้ไผ่ให้เด็กๆนอนหรอก เขามีฟูกนอนนุ่มๆให้นอนต่างหากล่ะ
จริงเหรอจ๊ะยาย
ก็จริงนะสิวะ
หนูอยากไปโรงเรียนอนุบาลจ้ะยาย
เฮ้ย ข้าก็อยากให้เองไปโรงเรียนอนุบาลเหมือนกันวะนางเพชรเอ้ย แต่ลำพังข้าคนเดียวเลี้ยงพวกเองสองคนข้าก็หมดเงินแล้วล่ะวะ จะเอาปัญญาที่ไหนไปหาเงินส่งเองเข้าโรงเรียนอนุบาลหรอวะเนี่ยฮะ
ยายไม่มีเงินเหรอจ๊ะ
อืมข้านะไม่มีเงินมากพอที่จะส่งเองเข้าโรงเรียนอนุบาลหรอกวะ ข้าขอโทษนะนางเพชร
ยาย ยายร้องไห้เหรอจ๊ะ
ของข้า
ไม่เอาจ๊ะยาย ยายอย่าร้องไห้นะ ไม่มีเงินหนูไม่เรียนก็ได้จ้ะ หนูจะอยู่ช่วยยายทำงานบ้าน ทำทุกอย่างที่ยายให้หนูทำเลยจ้ะ
เฮ้อ นี่เองเกิดมาอาภัพจริงๆเลยว่า แม่เองก็ไม่เอาไหน พ่อเองก็เสือกเกิดมาเป็นโจร โดนตำรวจจับเข้าตาราง ป่านเนี้ย พ่อเองก็คงจะลืมพวกเองสองคนไปแล้วล่ะมั้ง ติดคุกตลอดชีวิต คงจะไม่มีโอกาสได้ออกมาอยู่กับพวกเองแล้วล่ะ เออ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะยาย หนูอยู่กับยายก็ได้จ้ะ
ข้าน่ะแก่แล้วจะมีชีวิตอยู่กับพวกเองได้นานแค่ไหนวะนางเพชรเอ้ย
ยายก็อยู่กับหนูอยู่กับไทยจนกว่าเราจะแก่ยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ยเป็นอย่างนั้นได้มันก็ดีสิวะนางเพชร แต่ความจริงอ่ะมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอกโว้ย
ทำไมไม่ได้ล่ะจ๊ะ ยายออกจะแข็งแรงอย่างนี้นะจ๊ะ
เฮ้ย ข้าก็แก่ไปตามสังขารนั่นแหละวะนางเพชร ถึงข้าจะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามทีเถอะ แต่เมื่อถึงคราวต้องตายมันก็ต้องตาย ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันได้หรอกนางเพชรเอ้ย
แต่หนูไม่อยากให้ยายจากพวกเราไปไหนนี่จ๊ะ
ข้ารู้แต่เอาเถอะนะ ข้าจะพยายามดูแลตัวเองเพื่อให้เองได้อยู่กับข้านานๆ
ดีจ้ะยาย
อ่ะแล้วนี่ล้างผักบุ้งเสร็จหรือยังล่ะนั่น
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่ะงั้นก็ยกมาเลยเดี๋ยวข้าจะลวกน้ำในกระทะกำลังเดือดพล่านพอดีเลย
จ้ะยาย นี่จ้ะผักบุ้ง ยายจะลวกหมดถ่านนี้เลยเหรอจ๊ะ
ก็ลวกหมดสิเช้ากินไม่หมดก็เหลือไว้กินตอนเที่ยงไม่ต้องเสียเวลามานั่งก่อฟืนก่อถ่านอีก อาศัยว่าตอนนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วไฟยังไม่มอดก็ลวกให้เรียบร้อยไปเลยเอาส่งถาดมา
นี่จ้ะ
นี่อย่างนี้นะต้องค่อยๆลวก เทลงไปทีเดียวหมดถาดไม่ได้ มันเยอะเกินไป ต้องแบ่งลวกสองครั้งอ่ะเอ็งช่วยหยิบจานมาทีสิ จะเอาใส่ผักบุ้งลวกนะ
จ้ะยาย
เอาล่ะ ทำเสร็จทุกอย่างแล้ว เอ็งก็ยกไปวางบนแคร่หน้าบ้านเลย เดี๋ยวไอ้ไทยมันตื่นมาจะได้กินข้าวเช้าเลย
จ้ะยาย
ลำดวนเอ้ย
อะไรพี่
ลำดวน นี่ หาทางไปเยี่ยมลูกไหมวะฮะ
พี่จะไปได้ยังไง แค่ข้ามด่านตรวจก็โดนตำรวจจับแล้ว พี่ลืมไปแล้วหรือไงว่าพี่แหกคุกออกมานะ
เออ จริงไหมเองวะ เอ้ยแต่ข้าคิดถึงลูกสองคนข้าเหลือเกินเว้ย ยายของมันน่าจะพามาที่นี่มั่งนะเว้ยเองว่าไหมอืม
แม่เขาอ่ะก็อยากมาบ่อยๆเหมือนกันแหละพี่ แต่แม่มาทีก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ลำพังแม่คนเดียวอ่ะ จะมีเงินเหลือเป็นค่าเดินทางมาบ่อยๆได้ยังไง ลูกเราสองคนน่ะกำลังกินกำลังนอนกำลังเล่นซะด้วยสิ หาได้เท่าไหร่ก็เลี้ยงหลานสองคนหมดนั่นแหละ ข้าเองก็ไม่มีเงินไปจุนเจือพวกแกด้วย ไม่อยากไปขออะไรแม่มากหรอกแค่เนี้ย ก็มีรู้จะทดแทนพระคุณแม่ยังไงแล้ว
เออ ข้าคงต้องรอความหวังรอโชครอวาสนา เพื่อวันหนึ่งแม่ของเองจะพาลูกสองคนของข้ามาที่นี่ ข้าก็คงภาวนาได้แค่นี้เลยเว้ยนะ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ
อืม งั้น ข้าจะไปรับจ้างเขาทำงาน แล้วก็ส่งเงินให้ลูกๆแล้วก็ให้แม่เอง เพื่อที่ว่าแม่เองจะได้พาลูกๆกลับมาหาเราที่นี่บ้าง ตอนนี้ ข้ากลับมาแล้ว ข้าก็อยากให้พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันเว้ย ถึงข้าจะเป็นโจรไอ้ขี้คุกก็ตามทีเถอะแต่ข้าก็รักลูกนะเว้ยนางลำดวน
ข้ารู้ ข้าเองก็เข้าใจพี่เหมือนกันแต่เอาเถอะ พี่หาเงินมาได้เมื่อไหร่ข้าจะเป็นคนไปเอาลูกๆกลับมาอยู่กับพวกเราเอง
เฮ้ย จริงๆนะเว้ย <laughs> นี่เองต้องไปเอาลูกๆมาจริงๆนะเว้ยนะ
ก็จริงนะสิ
<laughs>
แต่ความจริงแล้วอ่ะข้าก็อยากให้แม่มาอยู่กับพวกเราด้วยเหมือนกันนะ แม่น่ะ เป็นคนดูแลหลานๆได้ดีมากเลยโชลาพี่
ก็เอาสิ ก็ลองคุยกับแม่เองดูก่อนว่า ว่าอยากจะมาอยู่กับไอ้เขยขี้คุกบ้างหรือเปล่า
โธ่พี่ แม่ไม่คิดมากหรอกนะ
มันก็ไม่แน่นะเว้ย เมื่อก่อนนะข้าเป็นแค่มือปืนรับจ้างเป็นโจร แต่ข้าไม่ได้เป็นไอ้ขี้คุกนี่หว่า แต่ตอนนี้ ข้ากลายเป็นไอ้ขี้คุกไปแล้ว แล้วก็แหกคุกออกมาซะด้วย และที่แน่ๆแล้วก็ตอนนี้นะ ตำรวจคงจะออกหมายจับข้า จับตายซะด้วย ข้ากับไอ้แหลมคงคงจะต้องลำบากแล้ววะ
ถึงยังไงอ่ะแม่ของข้าก็ไม่ว่าอะไรพี่หรอกนะ
ขอให้มันจริงๆข้ากลัวแต่ว่า แม่เอง จะเป็นคนไปแจ้งตำรวจมาจับข้าน่ะสิเว้ย
พี่ดำ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะโธ่
อ้าว ก็ข้าคิดเผื่อไว้ไงเล่า
มันเป็นไปไม่ได้หรอกแม่ไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน
<laughs> ว่าเดี๋ยวละ แม่เองอาจจะเหม็นขี้หน้าข้าก็ได้นี่วะ
ถ้าแม่เหม็นขี้หน้าพี่จริงๆแม่จะอาสาเลี้ยงลูกสองคนให้เราทำไมล่ะ ปล่อยให้ตามมีตามเกิดไม่ดีกว่าเหรอ ตัวเองก็ไม่ต้องลำบากลำบนหาเงินมาเลี้ยงหลานด้วย
เฮ้ย เสียงมอเตอร์ไซค์เฮ้ยใครมาวะน่ะ
ไม่รู้สิพี่เออเดี๋ยวนะ ขอเดินไปดูที่หน้าต่างก่อน
ฮะ เห็นหรือเปล่าว่าเป็นใครอ่ะ
แม่
ฮะ มายังมาหรือวะ
ใช่จ้ะแม่พาลูกสองคนของเรามาด้วยพี่
เฮ้ยจริงหรือวะ ลูกของข้ามันหรือวะเนี่ยอีลำดวน
ใช่จ้ะ
อีลำดวนเอ้ยเอ็งอยู่บ้านหรือเปล่าวะ ลงมาช่วยหิ้วข้าวของให้หน่อยสิโว้ย
มาแล้วจ้ะแม่มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
ลูกพี่
ฮะอะไรวะ
เราสองคนต้องหลบไปก่อนไหม
หลบทำไมเรา
อ้าวก็แม่ยายของลูกพี่อาจจะไม่พอใจพวกเราไปแจ้งตำรวจมาลากคอเราสองคนเข้าตารางอีกก็ได้นะ
เฮ้ยแม่ยายข้าไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะอย่าคิดมากนะไอ้แหลม
แต่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะลูกพี่
นี่เชื่อกันเถอะ แม่ยายข้าน่ะเข้าใจดีไม่งั้น มันก็คงไม่หอบเอาหลานสองคนไปเลี้ยงดูอุ้มชูหรอกเว้ย
ก็ขอให้มันจริงนะนะสาธุขอให้เราสองคนแคล้วคลาดตลอดไปด้วยเถิดโอมพี่
หวัดดีแม่
เออหวัดดี
แม่จ๋า
นางเพชร แม่คิดถึงลูกเหลือเกินน่ะมาจ้ะมาให้แม่กอดหน่อยสิจ๊ะ
จ้าแม่
โถโถโถลูกเพชรของแม่
เอาไอ้ไทย
ฮะยาย
แล้วเอ็งไม่วิ่งเข้าไปกอดแม่เอ็งหรือไงวะ
ผมไม่กอดฮะ
ทำไมวะเอ็งไม่คิดถึงแม่เอ็งหรือไง
ผมไม่ค่อยสบายอ่ะผมไม่อยากยุ่งกับใครฮะ
หืม ไอ้ไทยไม่ค่อยสบายเหรอลูก
ฮะแม่
เข้ามาหาแม่ทีสิลูก ไทยไม่สบายเป็นอะไรเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแม่
แม่ แม่ไม่ได้พาไอ้ไทยไปหาหมอหรือไง
ข้าจะเอาเงินที่ไหนพาไอ้ไทยไปหาหมอหรอวะ ก็ให้กินยาหม้อตามมีตามเกิดนี่แหละ
แล้วกันสิให้ลูกกินยาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะหายไหมเนี่ย
อูวะข้าก็เลี้ยงเองเลี้ยงพี่พี่เองมาตั้งสามสี่คนเวลาไม่สบายข้าก็หาสมุนไพรตามสวนมาต้มเป็นยาหม้อให้พวกเองกินก็เห็นหายดีกันทุกคน ไม่เห็นมีใครตายเลยนี่ว่า
มันไม่เหมือนกันสักหน่อยนะแม่
ไม่เหมือนยังไงวะ ก็ไม่สบายเหมือนกันนี่นะ
แต่โรคสมัยเนี้ยมันน่ากลัวกว่าโรคสมัยก่อนเยอะเลยนะแม่
เออถ้าลูกเองจะต้องตายแล้วก็ ยังไงมันก็ต้องตายแต่ถ้ามันไม่ตายยังไงมันก็ไม่มีวันตายหรอกโว้ยอีลำดวน
แม่ก็พูดอย่างนี้อยู่เรื่อยแหละ
ก็มันเรื่องจริงนี่หว่า
ตายจริงไอ้ไทย ทำไมตัวเย็นเจี๊ยบอย่างนี้ล่ะแม่
สงสัยตัวมันไม่ค่อยมีเลือดละมั้ง ตัวเงี้ยซีดเผือดเชียว
ป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้รู้สึกยังไงบ้างไทย
ผมไม่ค่อยสบายฮะแม่
เออแม่รู้แล้วว่าเองไม่ค่อยสบาย แล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะมีปวดหัวตัวร้อนหรือมีอาการอะไรบ้างหื
ไม่มีอะ ผมรู้สึกไม่มีแรงไม่อยากกินข้าว อยากนอนลูกเดียวฮะแม่
อยากนอนเหรอ
ฮะแม่
เออเออถ้างั้น เดี๋ยวขึ้นบ้านไปนอนไป แต่ก่อนไปนอนน่ะ ขึ้นไปหาพ่อกันก่อน
ฮะ พ่อกลับมาแล้วเหรอแม่
อืมกลับมาแล้วจ้ะ
พ่อพ่อผมเหลือห้าแม่
ใช่ พ่อของไทยนั่นแหละ เกิดมายังไม่เคยเจอหน้าพ่อ ก็วันนี้แหละ เอ็งจะได้อยู่กับพ่อของเอ็งแล้วล่ะไอ้ไทย
เฮ้ยอีลำดวน
อะไรแม่
ไอ้ดำมันออกมาได้ไงวะ ก็มันถูกจำคุกตลอดชีวิตไม่ใช่เหรอวะฮะ
จ้ะแม่
แล้วมันยังไงกันล่ะวะฮะ
ก็พี่ดำเขาเขาก็เออ
มันมาทำไมวะ เฮ้ยนี่ เอ็งอย่าบอกข้านะโว้ยว่าไอ้ดำมันแหกคุกออกมานะฮะ
จ้ะแม่
ว่ายังไงนะอีลำดวนนี่เอ็งพูดความจริงเหรอวะฮะ
จ้ะแม่
เออดี แหกคุกออกมา คิดหรือว่าจะหนีตำรวจพ้นน่ะ คราวนี้ละเองเอ้ยตำรวจมันจับแน่ๆเลยว่าอีลำดวน
เอานะแม่ฉันไม่พูดแม่ไม่พูดไม่มีใครพูดตำรวจจะรู้ได้ยังไงว่าพี่ดำอ่ะเขาซ่อนตัวอยู่ที่นี่
เอ็งนึกว่าตำรวจมันโง่นักหรือวะฮะ
เปล่าฉันไม่ได้นึกอย่างนั้นสักหน่อย
ถ้างั้นเอ็งเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยอีลำดวน
เตรียมใจอะไรแม่
ก็เตรียมใจเป็นแม่ไม้นะสิเพราะตำรวจจะต้องไล่ไอ้ดำมาถึงรังที่นี่แน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ไม่เชื่อเอ็งก็คอยดูสิอีลำดวน
พอเหอะแม่เลิกพูดเถอะ
เออ ข้าเองก็ไม่อยากพูดนักหรอก เปลืองน้ำลายข้าเหมือนกันเหรอวะ เอา ยกข้าวของไปด้วยข้าหอบมาเหนื่อยแล้ว
จ้ะแม่ ไปลูก เราขึ้นไปสวัสดีพ่อกันเถอะ
ฮะแม่
จ้าแม่ยายจ้าขึ้นบ้านเถอะจ้า
เออ ขึ้นไปเหอะเดี๋ยวยายจะตามขึ้นไปทีหลัง
แล้วยายจะไปไหนล่ะจ๊ะ
ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็จะตามขึ้นไปนี่แหละเอ็งพาน้องเดินขึ้นไปก่อนเหอะ
จ้ายายไหนล่ะพ่อ
นั่นไงลูกคนที่นั่งอยู่ในห้องนั่นไง
พ่อ
หืม นางเพชรใช่ไหม
จ้าพ่อ
โอ้ ลูกรักของพ่อมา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  มาให้พ่อหอมแก้มหน่อยมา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 เลย
จ้าพ่อ
อืม อืม อ่า ชื่นใจพ่อจังเลย <laughs> อีกทีดิอืม
หนูคิดถึงพ่อจังเลยค่ะ
จริงเหรอลูกฮะ
จริงสิจ๊ะ
แล้วนั่น ใช่ไทยไหม
ใช่ฮะ
โอ้
ไทยเข้าไปหาพ่อสิลูก
ฮะแม่ พ่อฮะ
ว่าไงลูก มา มาให้พ่อก่อนหน่อยสิ
ฮะ
ชื่นใจพ่อเหลือเกิน
พ่อ
ฮะ ทำไมตัวเย็นจังอะลูกฮะ
ไอ้ไทยมันไม่ค่อยสบาย
อ๋อแม่ หวัดดีฮะ
เออเอ็งมาตอนไหนวะ
เมื่อไม่กี่วันนี้เองแม่
ตำรวจมันไม่รู้หรือไงว่าเอ็งซ่อนตัวอยู่ที่นี่นะฮะ
ไม่น่าจะรู้นะแม่นะ
ว่าได้เหรอเกิดชาวบ้านมันเห็นเองจะต้องไปแจ้งตำรวจแน่ๆเลยวะ
เออ ฉันไม่ได้ออกไปไหนสักหน่อยนึง ชาวบ้านจะรู้ได้ยังไงล่ะแม่ก็
ก็ว่าได้เหรอเรื่องพันเนี้ย
แม่สบายดีเหรอ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละแข้งขาไม่ค่อยดีแล้ว
อ้าวเป็นอะไรไป
ก็ปวดขายังไงล่ะปวดไม่หายสักทีสินะ
งั้นไปหาหมอไหม
เอาเงินที่ไหนไปหาหมอล่ะ ลำพังเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วโถเอ้ย
ต่อไปนี่ ไม่ต้องให้ลูกของฉันไปไหนแล้วแม่ แม่ก็เหมือนกันนะ อยู่ซะที่นี่แหละนะอยู่กับฉันที่นี่เลยข้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะอีลำดวน
ดีพี่ดำเรื่องเป็นโจรข้าขอเหอะอย่าทำอีกเลย มันไม่มีอะไรดีเลย ต่อให้หาเงินมาได้มากมาย สุดท้ายก็ต้องเข้าไปนอนในคุกในตารางอยู่ดีแหละ สู้อยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก ถึงจะมีกินมั่งไม่มีกินมั่งก็ตามทีเหอะ แต่เราก็มีความสุข ไม่ต้องหวาดระแวง กลัวว่าวันไหนตำรวจจะมาลากคอเข้าคุกเข้าตารางอีก
อืม ข้าจะทำงานหนักเพื่อลูกของเรา จะให้ลูกของเราได้เรียนหนังสือสูงๆมีหน้าที่การงานที่ดี ต่อไปข้างหน้า พ่อแม่จะได้พึ่งพาอาศัยได้มั่ง
แต่ข้าไม่เคยหวังพึ่งลูกหรอกนะพี่ดำ
เห็นนะ ข้าก็พูดไปอย่างนั้นเองอะแหละ สมัยนี้ไม่มีพ่อแม่คนไหนหวังจะพึ่งพาลูกหรอกเว้ย เอาแค่ให้ลูกเป็นคนดีมีความรู้มีหน้าที่การงาน สามารถเลี้ยงตัวเองได้ก็ถือว่าบุญหนักหนาแล้วล่ะอีลำดวนเลย
ใช่แล้ว ข้าหันไปทางไหนเห็นแต่พวกชาวบ้านบ่นกันว่าลูกข้าไม่เอาไหนลูกข้าไม่เอาถ่าน ไม่ค่อยจะมีหรอกไอ้ที่บอกว่าลูกข้าดีเหลือเกินน่ารักเชื่อฟังพ่อแม่ขยันทำงานช่วยพ่อแม่
อืม
ยากเหลือเกิน
เออข้าเข้าใจ เฮ้ย เสียงรถนี่วะ เฮ้ย หมามันเห่าอะไรวะนะไอ้แหลมไอ้แหลมเว้ย ไอ้แหลม
ครับลูกพี่
นี่ นี่ เอ็งลงไปดูทีวะว่าใครมา
ฮะ
ข้าได้ยินเสียงรถไปจอดไม่ไกลนัก แล้วไอ้หมานั่นมันก็เห่าลั่นทุ่งเลย เหมือนมันเห็นคนแปลกหน้ามางั้นวะ
อ๋อได้จ้ะ
เร็ว
เดี๋ยวฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้เลย
เออ เฮ้ย นี่เอ็งเตรียมกับข้าวกับปลาให้ลูกๆเลยนะอีลำดวน
รู้แล้วพี่แม่เอาผักเอาปาล์มให้เยอะแยะเลยกินได้หลายวันชูแหละ
อืมดี
ลูกพี่ ลูกพี่
อะไรวะไอ้แหลม
ลูกพี่ งานเข้า
มีอะไร
ผู้กองกวีดิ
ฮะ
ยกตำรวจมาทั้งกองร้อยเลยบุกเข้ามาในนี้แล้วแบบพี่
เวลาอะไรวะเนี่ย
คุณพระช่วย
ให้ตายสิวะ นี่ข้าหลบมาไกลขนาดนี้ ไอ้ผู้กำกับยังตามมาราวีอีกเหรอวะไอ้แหลม
ใช่ใช่ลูกพี่
ลูกซองอยู่ไหนเอ็งไปเอาลูกซองมา
โอ้โหจะไหวเลยลูกพี่โธ่ เราไปกันแค่สองคนจะสู้ตำรวจทั้งกองร้อยได้ยังไง
ข้าไม่ได้สู้กับพวกมันเว้ย
อ้าวแล้วเอาปืนมาทำไมอ่ะ
ก็เผ่นหนีสิวะ
หนี
เออ
หนีจะหนีอีกแล้วเหรอพี่
ใช่ข้าต้องหนี คืนอยู่ก็ต้องเข้าไปนอนในตารางอีกตามเคย ฝากดูแลลูกๆด้วยนะอีลำดวนนะ เลี้ยงมันให้รอดนะรู้ไหม
พี่จะทิ้งข้าไปอีกแล้วเหรอ
อ้าวจะให้ทำยังไงแล้ววะ ข้าข้าต้องไปแล้ว
ให้ข้าไปด้วยสิพี่
เฮ้ยจะตามข้าไปได้ยังไง ข้ายังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลย ว่าจะต้องไปซุกตัวหรือซุกหัวอยู่ที่ไหน คืนเอาเองกับลูกไป ก็พาไปอดตายสิวะ เองกับลูกอยู่ที่นี่แหละดีแล้วอีลำดวน อย่างน้อยๆที่นี่ก็เป็นที่คุ้มกะลาหัวของเด็กๆมัน ข้าเชื่อว่าลำดวนนะ เองกับลูกอยู่นี่แหละ ข้าหนีสักพักหนึ่ง ให้เรื่องมันซาซาลงไปสักหน่อย แล้วข้าจะหาโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนเองกับลูกข้าสัญญาข้าจะกลับมา
แต่แต่ว่าพี่ดำ
เองจะร้องไห้ทำไมวะฮะร้องไห้ทำไม
ก็ข้ากลัวนี่นะ
เองกลัวข้าตายหรือไง
ใช่ ตำรวจล้อมบ้านเอาไว้อย่างนั้นจะหนีรอดได้ยังไงพี่
มันต้องได้สิเว้ย ขนาดติดอยู่ในตาราง ข้ายังแหกคุกมาได้เลย <laughs> นับภาษาอะไรวะอยู่ในบ้านกลางทุ่งอย่างนี้ ต้องให้ต้องกลายเป็นขอมดำดินหนี ก็ต้องหนีให้รอดนั่นแหละวะอีลำดวน เฮ้ยเลิกร้องไห้ได้แล้ว ข้าไม่ชอบคนอ่อนแอเว้ย
ก็ข้า
ไปไปไป ไปดูแลลูกๆส่วนข้ากับไอ้แหลมจะออกทางด้านหลังจะลงคลองก็ดำน้ำออกไปทางลำโขงเลย
จะไหวเหรอพี่
มันต้องไหว เฮ้ยแหลมเว้ย
ครับพี่
ลูกซองพร้อมกระสุนครบไหม
โอ้เรียบร้อยเลยครับครบครัน
อืมดีไปเว้ยแล้ว
ครับลูกพี่ครับ
ไอ้เสือดำไอ้เสือแหลม ตอนเนี้ย ตำรวจล้อมบ้านไว้หมดแล้ว ออกมามอบตัวซะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมา
เอี่ยมด่วนข้างนอกนั่นมันเสียงใครกันวะฮะ
ตำรวจนะแม่
ตำรวจตำรวจจะมาจับไอ้ดำใช่ไหมวะ
จะแม่
ให้ตายสิเอ้าทำไมข้าถึงได้ซวยอย่างนี้วะ มาหาเองก็เจอเรื่องร้ายแรงแล้วเหรอวะเนี่ย แล้วเนี่ยพวกข้าไม่ต้องตายกันทั้งบ้านหรือวะอีลำดวนฮะ
จะตายได้ยังไงอะแม่
อ้าวเองไม่รู้หรือไงรองตำรวจมันรู้ว่าไอ้ดำอยู่ที่นี่แล้วล่ะก็มันจะต้องยกตำรวจมาทั้งกองร้อยแล้วก็ต้องจับตายแน่นอนแล้วอย่างเงี้ยพวกข้าจะเหลือเหรอ ตำรวจมันไม่รู้นี่นะว่าในบ้านมีใครอยู่มั่งมันต้องการจับตายไอ้ดำกับไอ้แหลมเอ็งเข้าใจไหมวะฮะ
ไม่นะแม่แล้วลูกของฉันต้องไม่เป็นอะไรนะ
อย่างนี้ต้องหนีแล้วนะโว้ย
หนีหนีทำไมอะแม่เราไม่ได้ทำความผิดสักหน่อย
โอ้วะก็บอกแล้วยังไงล่ะว่าตำรวจมันไม่รู้ว่ามีพวกเราอยู่ในบ้านสักหน่อย
เราก็ตะโกนออกไปสิแม่
เอ็งจะบ้าหรือไงฮะ
ไอ้เสือดำ ออกมามอบตัวซะดีๆไม่งั้น เราจะจับตาย
เอาไงดีลูกพี่
อะ
คือฉันว่าพวกมันจะต้องล้อมเอาไว้หมดทุกด้านแล้วอ่ะ
เราต้องฝ่าวงล้อมออกไปให้ได้เว้ย เราต้องไปถึงคลองโดยเร็วที่สุด ถ้าเรากระโดดลงน้ำได้ <laughs> ก็หมายความว่าเรารอดละ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอลูกพี่
เออ เรามีปืนอยู่ในมือไม่กลัวอะไรวะ ฝ่าไปทางหลังบ้านเดี๋ยวนี้เลยไป
ได้เลยลูกพี่
ลุยเว้ยหลัง
ไปลุย
โอ้
เขายิงกันแล้วแม่ แม่ เสียงปืนน้องกลัว
แม่ฮะ ผมกลัวฮะ
ไอ้เสือดำ เอ็งกล้าต่อกรกับข้าหรือวะ แบบนี้ต้องจับตาย เฮ้ยพวกเรา จับตายทั้งสองเสือเลยเว้ย
ครับผู้กองพวกเรา
ยิง โอ้ยจะยิงหานรกอะไรกันนะโว้ยเหรอ โอ้ยหยุดยิงสักทีสิ บ้านผูพุนหมดแล้วละมั้งเนี่ย ไอ้ไทยกับอีเพชรมุดลงไปใต้เตียงก่อน ไม่ต้องกลัวนะรีบมุดเข้าไปใต้เตียงเร็วๆเข้าเร็วๆเร็ว โอ้ย
แม่แม่เป็นอะไรแม่
อีลำดวนข้าข้าโดนยิงอะ
แม่
ยายเป็นอะไรฮะ
แม่ แม่ไม่เป็นอะไรนะคะแม่
ยาย
ไอ้ไทยเอ๋ย
ยายเป็นอะไรฮะ
ไอ้ไทย เองจะต้องเชื่อฟังแม่เองนะรู้ไหม
ยาย ผมกลัวฮะ เสียงปืนยิงไม่หยุดเลยฮะยาย
ยาย
พวกเองสองพี่น้อง คลานเข้าไปใต้เตียงแล้วเข้า อย่ามาเกาะแกะข้าแบบนี้ มุดเข้าไปแล้วเข้าไปสิ
หนูห่วงยาย
ไม่ต้องห่วงข้า พาน้องมุดเข้าไปแล้วเข้า เดี๋ยวก็โดนยิงตายหรอก
ใจยายแม่
อีลำดวน
อะไรแม่
ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าจะตายแล้ว
ไม่นะแม่ไม่แม่ตายไม่ได้นะ
ข้ารู้ตัวเองดี ข้าไม่ไหวแล้วจริงๆ เองอย่าทิ้งลูกนะโว้ย รับปากข้าหรือว่า เองจะต้องเลี้ยงลูก ให้เติบใหญ่ให้ได้
ค่ะแม่ ฉันให้สัญญาค่ะแม่
ท่านผู้ฟังที่รัก ศัตรูผู้หมายรัก จะเป็นประพันธ์ของ จันทริกา มาริสาวาดวงกต จัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ศัตรูผู้หมายรักในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ